เก็บนี่ก็ไปได้
<laughs>
ทางแม่งโคตรโหด
ฝนตกเมื่อไหร่นี่บันเทิงเมื่อนั้นเลยนะ
ผู้รับเหมารายใหญ่มาแล้ว
อะไรไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็นล่ะเกรดเดอร์ ดันรถ บรรทุก ไม่เคยเห็นนะส่วนตัวไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ลาก ไม่เคยเห็นดันแบบนี้ นี่คือโค้งอันตรายครับ เส้นทางออกจากบ่อทรายของแบงค์ซับทรายทอง ฝนตกบ่อยเป็นเหตุนี่ถ้าตกมาอีกก็ ลื่นอีก
เรื่องธรรมดาเพราะว่าใส่หินไปมันจมหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
มันอีก
ต้องทำใจหน้าฝน
เห็นเสี่ยอุ้ยเขาบอกว่าเสี่ยแบงค์เขามีโครงการจะเอา ปูนผงมาโรยเลย <laughs> เดี๋ยวตามเข้าไปดูจุดรับทรายก่อน ตามรถพ่วงกันเมื่อกี้เข้าไปครับ เกรดเดอร์ซิ่ง นี่ครับหน้าหลุมดูดหน้าเรือ
แน่หรอก ผมมาถอยเอาแต่ยังเสียงอยู่มาแต่ไหนอยู่ก็มา
ฮะ
ยากขึ้นยังเพราะมันต้องถอยเอาลูกมาใส่ผม
บอกลูกพี่ไปรีแมปหน่อยรถอ่ะ
โอ้ย
เจ้าว่าเจ้ารอดบ่รอบเดียว
ได้แล้ว
เจ้าว่าเจ้าสิรอดบ่
ผมโค้งนะเอาดินไปเอาหินต้มไปใส่บ่ล่ะ
บอกเขาเกตออกแล้ว
โอ้เจรอกันไปไหน
แต่ว่าถึงอยู่ไป3พ่วงแล้วมั้งเนี่ย
ข้างในไม่ได้แต่ผมมีตุก
พ่วงหนึ่งกับหัวลาก2วันเนี่ย
โอ้ได้ดอก
เสียแบงเอาเกรดเดอร์อยู่เลยโหดแห้ง
จะไม่ ต้องไปใจร้ายเขาจะดังกันอยู่
<laughs> รับสายเดี๋ยวรอดูกันครับออกได้หรือเปล่า
ยากจะมองโค้งตัวน่ะ
เห็นทีมงานบอกว่าเปลี่ยนเครื่องเรือใหม่
เครื่องตอนนั้น
มันไม่แรงหรือยังไงครับ
เครื่องพัง
อ๋อเครื่องพัง คนขับเรือมาใหม่บอก
คนเก่านานแล้วแต่เจอไง
อ๋อ ส่วนใหญ่มาแกก็จะอยู่ในเรือเนาะไม่ได้เจอกันสักที
แต่เจอที่ดูดตอนสั้นๆน่ะ ที่ตี๋เล็กไปถ่ายอยู่วัดหลังวัดบ้านทับค่ายอ่ะ
อ๋อ คนนั้นนี่เอง นี่ข้างล่างเขาก็จะรอทรายมา มันแข็งใช่ไหมครับทรายเนี่ยมันแข็งใช่ไหมมันโดดไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม น้ำก็เหมือนจะเริ่มมาหรือเปล่าเนี่ย
น้ำมา
น้ำข้างล่างก็มาข้างบนก็โอ้มืดตึ๊บ จะมาอีกแล้วเนี่ย ข้างบนมานี่บันเทิงเลยถนนหนทาง มวนกรุ๊ปแม่นบ่
ปีนี้ไม่น่าจะถึงถนนหรอก แต่ถ้าหนักสุดก็บ้านครึ่งบ้านหลังนั้นอ่ะ
จะท่วมไหมคิดว่าจะท่วมไหมปีนี้ โอ้ ครึ่งบ้านหลังนั้นก็ เท่าที่เรายืนเลยนะเนี่ย
ขับเจ็ตสกีมันเลยอ่ะ
<laughs> นี่ครับทรายสวยๆ เดี๋ยวก็ตักมาดูดมาแป๊บเดียวเนาะเต็ม กองเท่าภูเขา ไอ้ที่สต็อกกักเก็บตอนนี้ยังสต็อกอยู่ไหมเนี่ย
สต็อกเรื่อยๆ
ลานสต็อกนี่ก็ยังไม่ได้ขายเก็บกักเก็บอย่างเดียว จังหวะออกตัวนี่จะเด้าหรือเปล่า เด้าไหมเสี่ยแบงค์ เดี๋ยวดูจังหวะออกตัวนะจะเด้า รถนี่เด้าแน่นอน เอาขยับครับ โอ้ โอ้ ดับ เอาดันช่วยหน่อย โอ้โหดโหด ฮะ นี่ยัง <laughs> แมคโครไม่มีจังหวะ
แล้วทีนั้นจะอยู่เอาดีกว่าอย่าไปก่อขึ้นมันจะห่าง
เออ
มันจะยากมันใหญ่เลยแบบนั้น
<laughs>
ทีก็เลยนี่
เออเอาลงมาได้บ่แมคโครลงมาได้บ่นั่น เนี่ยจังหวะออกตัวดินหนืด อ้าวถอยโยกหน่อย โยโย่โม่ เอา เสียแบงค์บอกอีกทีนึง ล้อหน้าเป็นหน้าผาหมดแล้ว สงสัยความโหดของเสี่ยแบงค์มัน มาครอบงำหรือเปล่าก่อนหน้านี้นะเขาออกง่ายๆเลยนะ ขยับง่ายๆเลยพอเสี่ยแบงค์มายืนปั๊บเรียบร้อยเลย <laughs> แบงค์สายโหดเนาะมันก็ต้องโหดแล้วเนาะ
ไม่ร้องเนี่ย
ไปลงไปดันตูด
พอมันออกไปได้นี่จะถอยเอา เสื้อนี่นะเฮ็ดสองรอบแล้วออกอยู่นี่ไม่ได้
<laughs>
โอ้อยู่มันแพงมันจะบ่ใส่ เสื้อนี่มันยังมันงวมเบิดนี่แถวนี้
กเสียแบงค์เล่าโหดเนาะเจ้าว่าโหดบ่
ให้เขาใส่คือจังสี่ตีล่ะ
เสียแบงค์เล่าโหด เราบ่อยู่นี่
นั่นแล้ว
เพราะเป็นอย่างนี้พอเราอยู่ปุ๊บโหดเลยเห็นไหม
บ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่ได้
<laughs>
หาว่า
เดี๋ยวหาจังหวะไปดันตูด
ไปดีมาเขาเดียวเลย
ทีมงานศักดิ์ประพันธ์นี่โหดอยู่แล้วเจอแบงค์ซับไซทองเข้าไปอีก โอ้คูณ2เลยครับ ไปหาช่องเบียดเบียดไป
นั่นไม่ต้องถอยเอาคือเก่ามัน
ถอยเอานะ
แม่
เราออกตรงๆมันเถอะ
ย่ามออกโต้หอดบ่ได้อยู่ซ้ำ
ไปแล้วครับ
ออกจังซี่เทั้งแม่เทั้งลูกบ่ได้ดอกมันหนืดเบิดนี่มันบ่ได้แข็งนี่ แม่แล้วหมู่เขาใส่บ่ลุยๆมันไปได้บ่จุก
จัดไปเอาเตรียมตัวไปดัน นี่ครับดันตูดแล้วครับ อ้าวเดี๋ยว อ้าวเลย นี่ถ้าออกตัวได้ก็ไปได้นะครับ มันเนิดแล้วมันทรายด้วยมันเด้า ออกตัวไม่ได้ พี่แกไปตั้งลำใหม่ครับเดี๋ยวเข้าตรงๆ เนี่ยจะถอยเข้ามาตรงนี้แล้วก็เอาตรงนี้รับตรงนี้ อ้าวถอยมา นี่แค่จุดรับทรายนะครับยังมีโค้งด้านหน้าอีก โค้งตรงทางเข้ามานั่นแหละโค้งก่อนที่จะไปขึ้นตะช่าง อ้าวถึงเป้าหมาย โอ้ โหดจริงๆฮะ
ตักได้โลดมานี่ก็ยืนแข็งตรงนี้
ว่ายานแล้ววะที่
โอ้มันยังไหวมันอยู่ไงไปไงมันยืน
บัดนี้ก็ไปวัดดวงหวังทางโค้ง
ตายอยู่
<laughs> ผมว่ายังไงก็เรียบร้อยอ่ะตกโค้งพอดี นะไม่น่ารอด
นวมมันก็นวมตลอดจนอันนี้แม่ รวม
โน่นแหละโค้งหน้าโน่นแหละ เสี่ยแบงค์คิดว่าจะได้ตามไปดันไหมเนี่ย
แต่มันมี
สามแยกอ่ะ
ไอ้รถแมคโครดันไม่ได้รถอย่าสับ
ที่ต้มก็บ่ได้
ไอ้รถเกรดดันไม่ได้
อ๋อไมโครไปดัน ถ้าเกิดอยู่ เตรียมตัวครับแมคโครที่เขารู้งานเตรียมตัวดันช่วยเลย ถ้าเกิดติดเสี่ยแบงค์บอกว่าต้องแมคโครอย่างเดียว ติดหรือเปล่าเดี๋ยวตามไปดูครับ นี่แหละจุดอันตราย เรียบร้อย เอาถอยครับ ไม่รอด มองเก่าเลยเนาะ ที่เก่าเวลาใหม่
เอาที่ดินออกแล้ว โอ้บ่เบิดบ่เฮ้ยจะได มันก็มาฟรีอยู่หมดนี่คือเขา
เอาออก ชักเดี๋ยว
ติดบัตรนี่เลย
<laughs>
เว้ย
อ้าวรอแบ็คโคเหมือนเดิม
ดินบ่ไปหรอ แต่ว่าดีกว่าเก่าอยู่
ดีก็รอบว่าหันเนาะ
แม่เอาออกอีกนี่เอาให้มันหอนห้อยมันน่ะ ได้เลยจะได้ก็ได้ แม่นบ่เจ้าว่า
แมน
อันนี้มันยังเหลืออยู่หน่อยนึง แต่ว่ารถมันเกิดขึ้นหม้อสนะ
ต้องรอแบ็คโค
ตายก็
มาแล้วครับมาทั้งเกรดเดอร์ทั้งแบ็คโคเลยเสี่ยแบงค์นี่ก็เกรดทางมาด้วย
โอ้ยว่าไอ้ เอาต้น
เอาเตรียมพร้อม เสี่ยแบงค์สั่งการ เสี่ยแบงค์ดัน เอาดัน ยังไม่พ้น ยังไม่พ้นครับ ยังไงถอยก่อนหรือเปล่า ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่เสี่ยแบงค์ เอาฝั่งนู้นถอยมาโอ้ไม่ไหวครับ ลื่น ไปแล้วไปแล้ว ไป นี่ครับพอพ้นจากจุดลื่นๆเนินๆก็ไปได้ นี่แหละแบงค์สายโหด <laughs> จัดไป เสร็จภารกิจเดินกลับ ก็ ประมาณ300 เมตร หรือไม่ก็เกินนั้น นะจุดตักทราย เดี๋ยวมีอีกก็เจอผมกันต่อช่วงหน้าครับ เรื่องความโหดก็ต้องแบงค์ทรัพย์ทรายทอง ใช่ไหมเสี่ย <laughs> เดี๋ยวมีอีกครับ ตามไปดู